โอ้นี่มันเบีย
เบียร์เลยเบียร์เลย
ครับ ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมเอ่อ
เออ ไหน อืม
ช่องซากุระ family นะครับผม
สีเหลือง
นะครับก็
อืม นี
จะให้น้องทุนหั่ว
อันนี้ด้วย
เล่นลูกบอลนะครับ ตอนนี้เด็กๆทำอะไร
อืมเล่นอะไรเอ่ย
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันนะครับนะ
อื มอืม
เด็กๆนะครับ
อืม
เอาสีขาวเลย
เออไอ้ปั้นเป็นรูปอะไร หนูจะปั้น ปั้นเป็นรูปอะไรเอ่ย
เฮ้ยเสื้อเขาสีเหลืองอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เออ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 
ผสมหรอ
ปั้นปั้นเป็นรูปอะไร
ในลูกบอล
เออ
ในลูกบอล
ไหนลูกบอล เอาไปไหน
นี่น้องทุนหัวก็เล่นห่วงยาง ยางรถนี่เป็นยังไง
นี่ลูกบอลอยู่นี่
ยางรถมอไซค์นะครับ
มาดิดิได้ได้ ลูกจิตตา
โอ้มืดเลย
เรา มามานะ ส่งให้น้อง ส่งให้น้อง ไปเล่นกับน้อง
ครับเราก็ ให้น้อง ทุนหัวเล่นเอ่อ ลูกบอลลูกบาสนี่ครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะกล้าเล่นหรือเปล่า จะกล้าเล่นหรือเปล่า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับเฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไปครับ เหยียบเหยียบเหยียบ เลี้ยงไปแล้วครับโอ้โห อ้าว ออก อยากเล่นอยากเล่น ไปแล้วไปแล้วไป ไปไปไปหาตั้งเลย เย้ ระวังแม่เหยียบอีกเออ
นู่นเลยเดี๋ยวแม่เหยียบไปเลย
นี่ครับ
เตะเลยเตะกูจะเก็บเตะ เย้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 โอ้ดีดี เก็บได้ได้
ออกเลย เออ
เก็บเลยโอ้มาเลยเก็บเลย
มวนบ่เออ สนุกสนุก
เก็บให้น้องเก็บให้น้อง
สนุกนะครับ มันได้เล่นนานแล้วเพราะแม่เหยียบแตกครับ เหยียบแตกหมดเลย นะครับเลี้ยงไปแล้วครับเลี้ยงบนไปแล้วโอ้ เหยียบเหยียบเลย นี่ครับโอ้
นี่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  ทางนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออ นู่นนะครับผมเตะลูกออกไปดู เออ วิ่งเร็วมากเลยนะครับผม
โอ้ดีใจดีใจได้เล่นบอล
มันเข้าประตูแล้วก็วิ่งดีใจนะครับ
โยนไกลๆโยนที่ซ้ายพ่อ
อิม นี่เดี๋ยวแม่จะเหยียบแตกนะครับเราก็ต้อง คอยดูนะครับผม มาแล้วครับโอ้โห โอ้โห ตะเลิดอย่าตะเลิดอย่าตะเลิดนะ ไปแล้วครับหาหางตั้งไปแล้ว ดูตกใจกลัว กลัว กลัวมา เย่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  ยังสงสัยยังสงสัย สงสัยลูกบอลนี่ มาวะ นี่ครับยังสงสัยเฮ้ยอีหยังอีหยังเนี่ย ไปเล่นลูกโน้นดีกว่า เย่ เย่ นี่ครับขอบพระคุณมากนะครับผม ที่ได้ ส่งลูกบอลให้น้อง ได้เล่นนะครับผมนี่นะครับผม ก็ สนุกสนานครับ เย้ ไปแล้วครับโอ้โห ออกไปอีกแล้ว เย้เย้เย้ ดูครับดูครับ นี่ลูกบอลแตก สะดุดสะดุด สะดุดสะดุด หางตั้งไปเลยนะครับผม เตะชอบไปเตะออกตรงนั้นนะ เอ๊ะ มวนบ่ มวนบ่ทูนหัว หืม มวนครับขอบคุณครับผม ขอบคุณที่ส่งลูกบอลมาให้ผมเล่นเด้อครับผม ขอบคุณอีหลี ไปแล้วหัวตั้งไปแล้วครับหัวตั้งไปแล้วเตะไปอืมนี่ครับออกไปแล้ว เล่นไปเล่นมา จะวิ่งมาชนควานจะเตะเอาควานนะ มาแล้วมาแล้ว ลูกบอลมาแล้ว จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่ครับไปแล้วโอ้โห จับไปแล้วครับปุ๊บ เอมเด้อ แม่ซากุระกลัวแม่ซากุระเหยียบ เฮ้ยถอยถอย เบนมึง เดี๋ยวแม่เหยียบแตก เก็บไว้ก่อน ลูกบาศนะครับจะทนกว่า เอาไปให้แม่อีกแล้ว ดูหลอดจะไม่ <laughs> หลอดไม่ได้แล้วนะครับตัวใหญ่นะครับตัวโตแล้ว โยนยางอะไร ไปแล้วครับเลี้ยงเม็ดโอ้โห เลี้ยงไปแล้วครับน้องทูนหัวเลี้ยงเข้าไป โอ้โหถูกสกัดได้นะครับผมนี่ ถูกสกัดได้นะครับผม มาเลี้ยงมา จับมาครับเตาะเตาะเบิ้ง ใหญ่ๆดูก่อนครับหยิบ โชว์ skill ขาโอ้โห สับขาหลอกนะครับผมนี่ครับ กอดบอลไว้ กัดไว้ คาบไปแล้วครับ เลี้ยงไป ยิง ลูกนี้โอ้ยสกัดไว้ก่อนนะครับ สับขาหลอกนิดนึง เลี้ยงมา โอ้โหกัดบอลไปแล้วคาบบอลไปแล้ว คาบบอลไปแล้วโอ้ เลี้ยงไปแล้ว เลี้ยงมาแล้วครับป๊อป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 อ้าว อะไรเนี่ย เล่นไปเล่นมากู นะต้องมีเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นะน้องก็จะไม่กล้า แง่แม่มวนอีหลีแม่ ไปแล้วครับจับบอลได้ สับ ไปไปไป ไป เฮ้ย มาชนควานแล้ว เฮ้ย มาเบียดแล้ว นี่ครับผม เอาไว้แถวนี้ ไปเล่นละไป ปุน ไปเล่นท่าปุน เย่เย่เย่ไปไปไป ไปแล้วครับไปแล้วปั๊บ อือ เล่นแรงครับผม นี่ก็เป็นยางมอเตอร์ไซค์ เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วบ่ทูนหัว ดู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  ขอบคุณครับขอบคุณครับผมเย้ เออ อันนู้นเมื่อยแล้วบ่เมื่อยเมื่อยมา อันนู้นเมื่อยแล้วบ่เนี่ย ดูนู่น นี่ไปแล้วครับไปแล้ว เหยียบเออ เออระวังแตกนะ แตกตุ้มเลยนะ ฮึบ ต้องรัดไว้เดี๋ยว แตกตุ้ม เมื่อยแล้วบ่ ฮะ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ แม่ เอฟ ซี นะครับผม เอ่อคุณ พันนีนะครับผมที่ ได้ เอ่อ ฝาก ส่ง ได้ฝากของมานะครับผม ฝากลูกบอล ก็ขนม ให้น้องๆนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับผม นี่ครับกางเกงครับผม กางเกงก็ สวยนะครับผมชอบมาก กางเกง แล้วก็ เสื้อนะครับผม นี่ ใส่เลยนะครับผมไม่ได้ซักนะครับใส่เลย ชอบขอบพระคุณนะครับผม นี่ออกเสียงแล้วบ่ นี่ครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับผม นี่นะครับที่เอ็นดูน้องทูนหัวนะครับผมอยากให้ทูนหัวได้เล่นนี่นะครับ ก็ให้น้องได้เล่นครับฮะ ถ่ายคลิป โอ้โหเกือบวิ่งไม่ทัน ไม่มีเน็ต เลยถ่ายคลิปไว้ลง นี่ครับถ่ายคลิปไว้นะครับผมก็ ทานโทษทานภัยนะครับผม นี่ครับไม่ทราบ เตะแห้งเลย หัวหัวตั้งไปเลยนะ หาง หางตั้งจะรออยู่ แล้วหิวหิวเหรอต้องทูนหัวหิวเหรอ ดู ครับก็ได้ถ่ายน้องทูนหัว ระวังนะเด้อ ทูนหัวกำลังแบบ กล้า เล่นเตลิดครับกลัว ปุ๊บปุ๊บดาราเผลอชนกระเด็นไปนู่นเลยนะ ยี่ ยี่ ยี่
ไปไหนเซเอล สุมันนี่ชอบกันชุกเก็บไว้
นี่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่นี่ หิวบอลกัดบอล นี่ครับโอ้โหโชว์ skill เลยครับผม ปุ๊บปุ๊บนี่เป็นยังไงอ่ะ นี่โอ้ ยืนบนลูกบอลนะครับผมนี่ ปั๊บจับห่วงมา โอ้โหดูครับ กระเด็นมาถึงนี่เลย ช้างตกมันแล้ว น้องทูนหัวตกมัน ผมก็ <coughs> คอยดูนะครับผม ถ้าเวลาไม่อยู่ก็จะเอาออกนะครับเดี๋ยวแม่เอาไปเหยียบ แตกหมดนะครับผม แตกมาหลายลูกแล้วนะครับผมลูกบอล มามา นี่ขุดหลุมอีกแล้ว อ้าว เกมเด้อ เหยียบแตกอีกนะมั้ง เอามานี่เยอะๆตัวนี้เยอะๆ สั่งตกมันเออ เด้อเด้อ ไปฮะ นี่นอนทับไปเลยอย่าให้แม่เอาไปเออดีมาก นอนทับไว้อย่าให้แม่ เก็บได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ แม่ซากุระ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ่าย น้องทูนหัวนะครับอาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมดูครับ ไม่เจ็บนะครับผมสบายนะครับ หายดีแล้ว อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ล่าเริงนะครับผม นี่ออกเสียงแล้วแม่แม่ เออ นี่นะครับ ถ้าจะเล่นแล้วก็มีความก็เขาก็จะออกเสียงนะครับผมออก ออกเสียงนิดๆนะครับ เออ เออ ห้องอีกเบิ้งห้องอีกเบิ้ง ใช้บ้องอีก เนี่ย ครับ ถ่ายให้แม่ๆได้ชมนะครับผมนี่น้องทูนหัว นะครับขอบคุณนะครับที่เอ็นดู น้องทูนหัวแล้วก็แม่ซากุระนะครับผม แล้วก็ช่อง แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผม ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ก็
ไปเล่นดินแทน
โอ้ ไม่เอาบอลแล้วไปเล่นดินแล้ว โอ้เล่นห่วงยาง กันสั่นครับ <coughs> เลี้ยงไปแล้วครับเลี้ยงไปแล้วโอ้ยล้มล้มล้มเสียหลักเอ้า วิ่งไปหาแม่ไอ้แม่
เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อย
<laughs> ครับเริ่มเหนื่อยแล้ว ดูตา ง่วงนอนหรือเปล่า หืม อะดูเนื้อ อะดูเนื้อดูเนื้อ เออ ไปแล้วครับ เยอะเยอะเยอะ เอ้าปุ่น เตะไปใส่แล้วเอ้า ไปป่าหญ้าแล้ว เออกินน้ำด้วย เล่นน้ำต่อ
ใช่ลูก
ครับกินน้ำเหนื่อยเอ้าพักเครื่องนะครับ พักเครื่องแรกนะครับ
เหนื่อยเหนื่อย ออกออกกำลังกายเหนื่อย
ดู ดินติดเต็มเลย นี่นะครับ ยามาเบียด
อีอีอี อีอีประกัน
โอ้
อีประกัน
เออเบียด
ถ้าไป นั่งมนเบียดเลยเลย
เนาะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเหนื่อยแล้ว เล่นอิ่มแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับผม เอ่อสำหรับของฝากนะครับจากคุณแม่ พันนีนะครับผม ได้ส่งของนะครับก็แม่ ไม่ได้ถ่ายเอ่อ แบบคลิปเปิดกล่องนะครับผมแต่ เอ่อดูย้อนหลังไอการไลฟ์ การไลฟ์ได้นะครับการไลฟ์ เมื่อวันที่สอง ครับผม ได้ไลฟ์ไว้นะครับ ตอนท้ายๆคลิปนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ได้ ส่ง <coughs> แม่ขวัญ แม่ขวัญว่าพูดเสียงเบานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับที่เขาอ่าเอ็นดู น้องแบรนด์ทองแล้วก็ช่อง ซากุระ family นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ผมก็ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องเราด้วยนะครับผม นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะทูนหัวบ๊ายบายนะบ๊ายบายแม่แม่ เอฟ ซี ละ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูหนูครับนี่ ขอบคุณจริงๆนะครับผม ร้อนร้อนแล้วอาบน้ำ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวีดัสสวัสดีครับ